งค์ทรงเติมฉัน ในวันที่อ่อนล้า และทรงทันเวลาเสมอ
เอาไปให้พี่กันว่าหนูเหลือศูนย์
อันนี้
ว่าแล้วก็
เก็บไว้ไหน
หนึ่ง
อันนี้ใช่ไหม
นี่ นี่ พี่การลิปจิ๋ว
บวกสาม
รวยแล้วนะลูกเนี่ย ดวงดีแล้วเนี่ย
เย้ พี่จ๋าต้องถึงเอาว่าได้แล้ว อยากให้เปิดตลาด
เฮ้ย อเล็กได้บวกห้า
ว้าว สุดท้ายกับสอง
ห้า นี่ได้ ได้บวกห้า
เราไม่ได้บวกห้า มีลูกอมด้วย
ได้เท่าไหร่
เจ็ดเหมือนเดิม
เย้ เพิ่มแล้ว
ฮะ อ๋อ เล่นห้า
เนี่ย บวกสาม สาม
อเล็กเล่นห้าครั้งเหรอพี่เป็ด
เท่ากับหก บวกสองอีก บวกสอง เราได้เจ็ดแล้ว เปิดได้ห้า
แล้วเราซื้อปลาหมึกไว้
เราได้ลิฟต์
ตอนนี้เรา
หมดแล้ว พี่การลูกของนั้นหมดคนเดียวเลย
กระดาษมินนี่อยู่ไหน ชื่อมินนี่อยู่ไหน มาหามิน อะไร เมื่อกี้ที่มาเล่นเกม ใครได้คะแนนเพิ่มแล้วก็ลดบ้าง ไม่ใช่ ไม่ใช่ แบบว่าตอนแรกได้ 17 คะแนน แต่ว่าเล่นไปเล่นมาได้ 12 คะแนน ได้ซื้อของ
ไม่ใช่ ของหนูได้เพิ่มขึ้นแล้วหนูก็ไป
พี่โซดาแกะให้ พี่โซดาแกะให้ ณ เวลานี้
ณ เวลานี้
ที่จะกลับบ้าน
ที่จะกลับบ้าน
ขอพระเจ้าปกป้อง
ขอพระเจ้าปกป้อง
ที่จะเดินทางปลอดภัย
ที่จะเดินทางปลอดภัย
ขอพระเจ้าอวยพร
ขอให้พระเจ้าอวยพร
ทุกคน
ทุกคน
อธิษฐาน
อธิษฐาน
ในนาม
ในนาม
พระเยซูคริสต์เจ้า
พระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน ไรเดอร์